วันนี้เราวันลอยกระทงไปหาธูปไปหาลอยกระทงดีกว่าเฮ้ย เฮ้ย แต่ลืม โควิด สิบเก้า ไม่อยากไปลอยเลยว่ะเฮ้ยนี่ไงธูปอ่าทุกคนสวัสดีครับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำกระทงนะครับหรือว่า ดี ไอ วาย เองนะครับก็คือนี่ก็มีธูปเอ้ยไม่ใช่มีเทียนนะครับแล้วก็ไฟแช็กนะครับในการทำกระทงนะครับไอ้ตามมานี่นี่นะครับไปดูสิ่งที่ทำกระทงกันนะครับ เอามาตามมา นี่ ขันนะครับอันนี้เป็นเป็นขันทำกระทงนะ ทุกคนแบบบางคนก็อาจจะใช้เป็นแบบ ใบตองอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ผมใช้ขันแทนในการแบบ ดี ไอ วาย ไงทำกระทง โอเคครับมาเริ่มเลยทุกคนครับตอนนี้ก็ได้ทำการขันมาแล้วครับเนี่ยก็เดี๋ยวขูดทิ้งออกนะเนาะใช้ตัว
อุ้ย อ๋อเสียงพูดเสียงพูด
ไม่
อันนี้ครับก็จุดพลุฮะ เรียสะดุ้งเลย
ครับจุดครับจุดครับ อ่านี่จุดเราจุดบ้างนะครับก็จุดบ้าง อ่า ขั้นตอนนี้เราต้องเอาน้ำเทียนนะจุดก่อน ฮะ
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะมันระเบิดเหรอ
อ่า
โอ้ยแต่ตอนนี้อากาศก็ชื้นมากนะฮะเพิ่งฝนตกนะฮะ
ใช่ครับ เอาไงดีวะ
ไอ้นี่เราหาดินน้ำมันมาไหม
เอาดีน้ำมันดีปะ
เออเออ
ครับทุกคนครับก็เมื่อกี้นะครับผมก็ได้โดนก็คือเทียนนะแล้วจุดฟึบแล้วก็ตุ่มเพราะว่าเป็นน้ำมันมันกระเด็นใส่อ่าแต่ไม่แต่ไม่เป็นไรเนี่ย โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็จะได้ดินน้ำมันมาแล้วนะครับก็ผมจะทำเป็นแบบเอาดินน้ำมันวางครับแล้วก็เอาธูปจุดแล้วก็นะครับก็นี่แหละนะคือวันนี้นะครับก็ ก็คือแบบเราก็รอที่บ้านนะครับไม่ต้องไปลอยที่อื่นเพราะ
ใช่ไม่จำเป็นนะ
ใช่ก็ไม่ต้องไปนะครับ
และน้ำไม่ไม่ได้ไปทำน้ำที่อื่นสกปรกด้วย
ใช่
ทำ
นอนที่บ้านสกปรก
<laughs> ก็คงอย่างนั้นแหละ
ออกแนวออกออกแนวบ้าคลั่งนิดนึงอะไรเงี้ย เหมือน ข้าวเหนียวเปียกปูนอ่ะไอ้ขนมเปียกปูนอ่ะ
ข้าวเหนียวเปียกปูน
ผมไม่ค่อยแข็งเลย
เนี่ยปั้นดินน้ำมัน
ปั้นปั้นแต่เด็กนะฮะต้องปั้นตอนโตก่อน
<laughs>
อ่า อะไรนะครับ
มาได้แล้วนะครับ
เชื่อโอเคนะครับทุกคนจะต้องแปะนะฮะแปะลง เรียบร้อยนะครับก็ทำการจุดธูปก่อนนะฮะแล้ว
จุดธูปขอขมา
จุดธูป ใช่นะฮะ
ได้เทียนมาแล้วนะครับผมนี่ อยู่ไหมอยู่ โอเค
ไอ้เหี้ยแบบตกก็ไหม้บ้านได้
เอ้ย แล้วตกนี่ไหม้บ้านแน่นอน อ่าแล้วก็ดินน้ำมันอีกอันหนึ่งนะครับปักธูปนะครับผมอุ้ยนานนานนานจนได้เหี้ยน้ำมันน้ำตาเทียนจะหยดใส่กูไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาแล้วหยุดแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งหยดแม่งหยดเดี๋ยวนะ
เฮ้ยผมขอยืมนิดนึงเลย
เป่าเป่าก่อนเป่าก่อน อ่าจุดธูปนะครับ นี่ครับอันนี้ทำการจุดธูปแล้วฮะโอเคฮะแล้วก็ปักลงดินน้ำมันเลยเนี่ยแค่นั้นพอแล้ว
เออ
<laughs> ขากูขากู เฮ้ยเฮ้ย
เรียน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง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 
มันจะร้อนมันจะร้อน
ขี้เถ้าระวังขี้เถ้า โอเคโอเคสวยงามครับผม
ใช่คือมันตกตรงน้ำ
เฮ้ยนี่มันจะร่วงเนี่ย
โอเคเป็นการลอยกระทงที่สตีที่สุดละ
เหี้ยเดี๋ยว
ไปลุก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 ค่อยๆลุกเออนั่นแหละ
เออ
ทุกคนตอนนี้ฮะจะไปลอยกระทงแล้วนะฮะ
จะแค่ไปการลอยกระทงที่เก่งที่สุดเท่าที่กูเคยทำมา มานะครับโอเคนะครับจะขอขมาอะไรไหม
แม่คงคา
เดี๋ยวไฟฉายหน่อยไหม มืดตื่นเลยตรงนี้นะฮะ หา เดี๋ยวเราหา
ไม่ใช่แม่งจมเลย
ไม่จมไม่จมหรอก
เอาเลยปะ
เราหาบ่อน้ำหรือสระน้ำสักอันนึงนะครับ
อ่า
อ่าโอเค
วาง
ลอยแล้ว
เฮ้ย
ว้า
ไปโดนด่าไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยดูแล้ว นะ
แม่งเอียง
ชมเอียงนะฮะ นี่ฮะเราก็ได้กระทงอันสวยงามของเรานะครับนี่แค่นี้ก็ สนุกแล้วฮะการทำกระทงแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วฮะ โอเคครับ การทำกระทงก็ไม่ได้สวยงามอะไรมากฮะแต่ก็สนุกดีฮะจุดธูปจุดเทียนนะฮะ มันสนุกตรงนี้แหละฮะโอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม